มันโดนฮุนเซนล้างสมองหมดแล้ว หนูพยายามบอกแล้วแต่เขาไม่ฟังหนูเลย คนไทยมีแต่คนใจดี ตั้งแต่หนูมาเนี่ย หนูเจอแต่คนใจดี เขาช่วยเหลือ เขาให้งานทำ ให้โอกาสตลอด หนูยังไม่มาไทยอ่ะ หนูเคยโดนล้างสมองเหมือนกัน ตอนที่หนูมาไทยอ่ะ ตอนที่หนูไปโรงเรียนอ่ะ เขาก็สอน เขาบอกว่าคนไทยไม่ดี อย่างงู้นอย่างนี้ ไทยแต่ก่อนก็เป็นของเขมรอะไรอย่างเงี้ย มันสอนมาแบบเนี้ยประวัติศาสตร์อ่ะ พอหนูมาไทยแล้วหนูก็เพิ่งมารู้ตอนที่เขมรแดงอ่ะ พระราชินีก็ช่วยเหลือเขมรเยอะมากเลย เป็นแสนเป็นล้านคนเลยอ่ะ
กราบสวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาวครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ผมได้ไปสะดุดคลิปของน้องกัมพูชาคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นผู้หญิงครับ ได้ออกมาพูดครับ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาก็เข้าใจผิดประเทศไทยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นคนไม่ดีครับ เพราะว่าที่ประเทศเขาน่ะสอนเด็กนักเรียนบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นคนไม่ดี เมื่อสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเคยเป็นของเขมร จากที่บทเรียนที่เขาสอนนะครับ เขาก็คิดเข้าใจมาอย่างนั้นมาตลอด จนกระทั่งเขาเนี่ยได้เข้ามาทำงานที่ประเทศไทย เขาถึงได้รู้ความจริงว่าประเทศไทยนี่มีแต่คนดีๆครับ และเขาก็มารู้ความจริงอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนที่เขมรแรงครับ ที่แบบว่าหลบหนีหลบเข้ามาอยู่ในประเทศไทยครับ ตอนที่ลี้ภัยนะครับ เขาว่าคนไทยนี่ใจดีมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา แม้กระทั่งโรงเรียนไทยที่ไทยช่วยนะครับ โรงเรียน โรงพยาบาล เสื้อผ้าของใส่ทุกอย่างนะครับ เขาก็เพิ่งรู้ เขาบอกว่าเขาเตือนคนเขมรแล้ว คนเขมรเขาก็ไม่เชื่อ คนกัมพูชาทั้งประเทศเขาไม่เชื่อ เพราะว่าเขาเรียนเขาฝึกมา เขาแบบว่าเขาเรียนรู้มาแบบนั้นนะครับ เขาก็เลยไม่เชื่อ และก็มีสาวจีนนะครับ สาวจีนคนหนึ่งก็ได้ออกมาพูดเหมือนกันว่าไม่เข้าใจประเทศกัมพูชาเหมือนกันว่าทำไมต้องเนรคุณไทย ทั้งที่แบบว่ากินก็กินของไทย ใช้ก็ใช้ของไทย แล้วก็พูดไทยได้ มาโรงพยาบาลก็มาโรงพยาบาลที่ประเทศไทยครับ แล้วก็มาทำงานก็มาทำงานที่ประเทศไทย แต่ทำไมถึงแบบว่ารังเกียจคนไทย เขาไม่เข้าใจครับ เขาไม่เข้าใจในพฤติกรรมของประเทศกัมพูชาครับ เหมือนแบบว่าไม่รู้ไม่เข้าใจในความตะกละของกัมพูชาจริงๆครับ ที่เขาออกมาพูด ทุกคนมาฟังคลิปที่น้องผู้หญิงกัมพูชาเขาพูดก่อนนะครับ
คนเขมรอยู่ในไทยอ่ะเขารู้ แต่คนเขมรอยู่ในเขมรไม่รู้ มันโดนฮุนเซนล้างสมองหมดแล้ว หนูพยายามบอกแล้วแต่เขาไม่ฟังหนูเลย คนไทยมีแต่คนใจดี ตั้งแต่หนูมาเนี่ย หนูเจอแต่คนใจดี เขาช่วยเหลือ เขาให้งานทำ ให้โอกาสตลอด หนูยังไม่มาไทยอ่ะ หนูเคยโดนล้างสมองเหมือนกัน ตอนที่หนูมาไทยอ่ะ ตอนที่หนูไปโรงเรียนอ่ะ เขาก็สอน เขาบอกว่าคนไทยไม่ดี อย่างงู้นอย่างนี้ ไทยแต่ก่อนก็เป็นของเขมรอะไรอย่างเงี้ย มันสอนมาแบบเนี้ยประวัติศาสตร์อ่ะ พอหนูมาไทยแล้วหนูก็เพิ่งมารู้ตอนที่เขมรแดงอ่ะ พระราชินีก็ช่วยเหลือเขมรเยอะมากเลย เป็นแสนเป็นล้านคนเลยอ่ะ หนูคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีบุญคุณกับประเทศหนูมากเลยนะพี่
เอาละครับทุกคนคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับกับ นี่คือเสียงพูดที่น้องกัมพูชานะครับ สาวกัมพูชาได้ออกมาพูดนะครับ เพราะว่าเขาได้เตือนประชาชนของกัมพูชาแล้วเขาบอกพี่บอกน้องบอกคนในประเทศเขาแต่ว่าเขาไม่ฟังครับ เพราะว่าเขาได้ปลูกฝังมาเพราะว่าตระกูลฮุนเทนเนี่ยเป็นคนปั่นเขาปั่นหัวเขาหลอกลวงเขา มาตลอด เขาก็เพิ่งแบบว่าเพิ่งรู้แล้วก็มาสำนึกในพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือเมื่อสมัย เขมรแดงนะครับ ที่แบบว่าหลบภัยหรือว่าลี้ภัยครับ ได้สร้างโรงเรียนแล้วก็ เสื้อผ้าได้ ช่วยทั้งเสื้อผ้าโรงเรียนโรงพยาบาลทุกอย่างไทยเขาเป็นคนดีครับเขาบอกว่า คนไทยไม่ใช่คนหลอกลวงเหมือนที่ประเทศเขมรพูดที่แบบว่าบอกเล่าต่อๆกันมา มันก็เหมือนปัจจุบันนี้แหละครับ ที่เขายังเข้าใจทุกอย่างว่าไทยนี่เป็นคนไม่ดีครับ และเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็น แล้วก็มาฟังความคิดเห็นอีก ประเทศจีนนะครับ สาวประเทศจีนก็ได้ออกมาพูดเหมือนกัน มาฟังด้วยกันครับว่าสาวประเทศจีนพูดว่ายังไงบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ที่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมประเทศ กัมพูชาเนี่ยต้องเนรคุณไทยด้วย มาดูด้วยกันครับ
泰国的东西的，吃的也是吃泰国的食物，会讲泰语的，生病了也来到泰国医疗，工作的也来到泰国打工，结果是讨厌个泰国，我真的搞不懂你们的逻辑。
เอาละครับทุกคนนี่ก็คือเสียงสาวจีนนะครับที่ได้ออกมาพูดว่าไม่เข้าใจประเทศ กัมพูชาในพฤติกรรมของกัมพูชาครับว่าทำไม ถึงได้เป็นคนตะกะแบบว่าไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเนรคุณไทยทั้งที่กินก็กินของไทยใช้ก็ใช้ของไทยพูดไทยไล่แล้วก็มาทำงานที่ประเทศไทย ทำไมต้องเกลียดคนไทยครับแถมเข้าโรงพยาบาลก็มาเข้าโรงพยาบาลที่ประเทศไทย คือไทยช่วยเหลือทุกอย่างแม้กระทั่งถนนโรงเรียนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ทำไมต้องมาเนรคุณไทยจะตะกะไปไหนเขาก็อยากจะรู้นะครับคือเขาไม่เข้าใจนะครับคือเขาเป็นประเทศจีนที่ว่าอยู่ติดระหว่างไทยเขาก็เลยไม่เข้าใจครับว่า ประเทศนี้เป็นอะไรทำไมถึง ตะกะถึงขนาดนี้ทั้งที่ไทยก็ดีทุกอย่างดีด้วยทุกอย่าง ประเทศไทยไม่เคยเอาเปรียบใครนะครับไทยนี้เป็นคนรักสงบครับถ้าแต่ถึงแม้ว่าจะรบไม่ขาด แต่ก็รบเฉพาะเขาก็มีแบบร่วมแรงร่วมใจกันครับเวลาที่เขารบ เมื่อมีภัย มาคุกคาม ในประเทศเขาก็พร้อมใจกันลุกสู้ครับ เขา ประเทศไทยนี่คือประเทศที่แบบว่า หลายทั่วโลกนะครับหลายประเทศที่จับตามองนะครับถือว่าเป็นประเทศที่อันดับหนึ่งในอาเซียนเลยก็ว่าได้ของ10ประเทศในอาเซียนนี่แหละครับ ถือว่าไทยเนี่ยยืนหนึ่งครับเพราะว่าหลายชาติก็มองจับตามองไทย ไทยเขาแบบว่าช่วยเหลือทุกอย่างแม้กระทั่งลาว ถนนโรงเรียนก็ไทยก็ช่วยเหมือนกัน ลาวกับไทยนี่คือจะไม่ทะเลาะกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแบบว่าเขาคุยกันได้เขาภาษาใกล้เคียงกัน อีกมันเป็นเหตุผลหนึ่งครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขมรบอกว่าเมื่อก่อนน่ะเป็นบ้านพี่เมืองน้องเป็นบ้านเป็นพี่น้องกันไทยกับเขมรเป็นพี่น้องกัน สมัยก่อนนะ เขาก็พูดไปไอ้นี่เนาะมาตอนนี้เขามาบอกอย่างงี้ว่าไทยกับ เขมรนี่เป็นพี่น้องกันไทยบอกว่าไม่รับญาติ มาพูดกับลาวลาวก็ไม่รับเหมือนกันเป็นพี่น้องเหมือนกันลาวก็ไม่เอา ทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ คลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ